ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอคนละ1แชร์นะครับ ต่อไปเราจะมาดูเหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูร้อนที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ โดยนะครับเมื่อวานนี้ 26 เมษายน 2564 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา ได้มีรายงานนะครับว่าเกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบริเวณหมู่บ้านสบเตี๊ยะ ตำบลสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมาก ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย ขอบคุณภาพข่าวจากมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ 26 เมษายน 2564 ได้เกิดเหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มพายุลูกเห็บนะครับ ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษโดยจากภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณภาพข่าวจากคุณเฉลิมพล และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ 27 เมษายน 2564 ในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณวัดมีนาโยธิน และบ้านเรือนของประชาชนเสียหายในหลายหลัง ในบริเวณอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ โดยนะครับในเวลาใกล้เคียงกัน ได้รับรายงานที่บริเวณบ้านหัวถนนใต้ และบ้านทำนบอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากชายเอิญสังขพันธ์อำเภอไผ่สาลี และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ 26 เมษายน 2564 ที่บริเวณอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ได้เกิดเหตุนะครับ วาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มโรงเรียนบ้านอ้อยช้าง บ้านหนองเซียงโค ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณภาพข่าวจากคุณสุรีรัตน์และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ 26 เมษายน 2564 ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่บริเวณบ้านหนองหอย ตำบลท่าทอง อำเภอสว่างแดนดิน โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ได้มีต้นไม้หักโค่น บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนหลายหลัง สังกะสีพัดปลิวว่อน รวมถึงนะครับ ในบางหลังหลังคาออกยกออกทั้งแผงเลยนะครับ แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณภาพข่าวจากเพจข่าวสารบ้านเฮา 65 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงฝน ไทยตอนบนรับมือพายุฤดูร้อนพื้นที่เสี่ยงภัย 62 จังหวัด 20 จังหวัดพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยงภัยสูง 42 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง 65 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงฝน ไทยตอนบนรับมือพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า 27 เมษายน 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเที่ยงของวันที่ 27 เมษายน 2564 และในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 6 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงประจำวันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ ลำพูนลำปางพะเยา ตาก แพร่ น่านสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรอุทัยธานีนครสวรรค์เพชรบูรณ์ชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีราชบุรีสระบุรีกรุงเทพมหานคร นนทบุรีปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการสมุทรสาคร สมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยา อ่างทองสิงห์บุรี นครนายกปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองสระแก้วจันทบุรีและตราด ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูงพื้นที่สีแดงนะครับ บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี และในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับโดยเตือนฝนในวันนี้นะครับในทุกภาค ภาคเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกมีฝนตกฟ้าคะนอง จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา และในวันนี้นะครับ 27 เมษายน 2564 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าในวันนี้นะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคอีสานแล้วนะครับ โดยนะครับลงมาถึงบริเวณภาคอีสานทางตอนบนแล้วในขณะนี้ รวมถึงนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมนะครับ ประเทศไทย ลักษณะดังกล่าวจะทำให้ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของพายุฤดูร้อนนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า โดยนะครับจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยขอให้นะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยสำหรับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมภาคใต้นะครับทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ 6 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ฝน 60% ของพื้นที่ จะมีลมกระโชกแรง พายุฝนฟ้าคะนองลูกเห็บตก โดยจะเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ 60% เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคอีสานนะครับมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ จะมีลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกในบางแห่ง รวมถึงฝนตกหนักนะครับในบางพื้นที่ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ฝน 70% นะครับเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกในบางแห่งนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ จากความชื้นนะครับที่พัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่เน้นฝน 60% เน้นจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนภาคตะวันออกนะครับมีฝน 60% ของพื้นที่ จะมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางแห่ง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 40% ของพื้นที่จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร 40% เน้นจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝน 60% ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ฝน 60% เน้นจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝน 60% ของพื้นที่เน้นจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีฝน 40% ของพื้นที่และจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ